บายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมครับ
หน่อยเลยให้ไปสองร้อยแม่อันขอให้แม่น้อยร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้าเพิ่นว่าเออตาลุตน
อยากหัว
สวัสดีค่ะ
อยากหัวแต่อุ๋งอิ๋งใส่ชุดนี่
อันใส่ชุด
เอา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 
ว้าย อือ
เออ
โอ๊ยโอ๊ยคันแขวมันกินปลาแดกมาเมื่อกี้นี่
เออ
แกล้งคนอยากแกล้งนั่นน่ะ
เออเออเออ
อะไร
เออ
แม่แม่แม่
สวัสดีครับจุนนี่หยังมีแผนหยังนี่มีแผนหยังนี่เอามาบุกหลังบ้านข่อยนี่บ่แม่นเด้นี่
ถ่ายคู่กันโลดถ่ายคู่
เออเออ เขาบ่ได้ต้องการไทยกับผู้นี้เลย แม่นบ่
ป้าถูก
ทายผิดคนทายผิดทายผิด
อืม
เออเออ
อ่าทาย
เออ
ถอยถอยลบลบ
เออ
ลบ
เขามาว่าทายอุ้งอิงพะนะแต่ว่ากล่องก็เลยอยู่
อย่างวะ
ทายกันล่ะ
เออเออ
ทายเลย
เออ
อนุญาตให้ถ่ายพะนะ
ทายเนาะ แล้วทายเลยแล้วลูก บัดเทื่อรูปอันนั้นเด้อหนูสิจมให้หนูจมไปค่ะมือหนึ่ง
ลาเพิ่มเว้าเพิ่มเว้าถ่าโคช่องแม่ก่อน
อันเนาะแม่เนาะเขาบอกให้มาไลฟ์สดน้องอุ๋งอิงโมแม่ว่าให้มาไลฟ์สดผู้ติดตามลาเวลาผู้ติดตามลาเกิดแม่ที่จะซูมหาแต่ผู้ติดตามลาหลายนี่โตมันอยู่นี่นี่ซูมหามันเอง
เออเออเออเอาดีว่ะ
เพราะฉะนั้นจะให้อันนี้บ่อะไรนะใส่เล่านี่ขึ้นไปเป็นอะไรนักร้องแล้วเขาจะไปถือตะกร้าถือตะกร้าอยู่ข้างๆพี่มดอิงเอง
เออ
เอาจะใส่บ่
เออ
ตายเลย
ลานจอดรถทั่วเจ้าพ่ออยู่บ่ เออแปดนาทีหามหนี้จากนี้แม่เทียบเปียก
ไปโถ
เอาแม่เพิ่งเริ่มมานั่นเพิ่งเริ่มบ่
แม่เพิ่งเริ่มบอก
ไม่ซาวแม่
แม่ตัด ตัดเอาน้ำบอกกันได้จังเลย
ต้องให้ว่าให้จม
ห้ามหนี้ เออห้ามหนี้จากกล้องแม่
เราไม่อยากจมให้อายหรอกเด้อ คือรู้ตัวอยู่เวลาฝนตกเขาเจ้าดราม่าพะนะ
โอ้ยอย่างนี้เขาเรียกตบหัวแล้วลูบหลัง
บ่กะลาก็คือรู้ตัวอยู่ที่ว่าเขาหลายคนหลายพะนะ
เบาตลอดเด้เบาได้เต้นมา
สู้ๆเด้อล่ะ อันยอกซื่อๆเป็นกำลังใจให้อย่าไปคิดหลาย
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นหมอนอิงเบาได้บ่
บ่ได้
ว่าแล้วคักเลยลูกแล้วสิหายเลยล่ะนะ
โอ้ยใหญ่ได้จุนลายหยอกพี่ซื่อๆลากลัวซื่อๆคันบ่ฮักทีมใดทุกคนล่ะบ่หยอกเด้
เออเออ
บ่ได้มัก อันบ่ได้ฮักแต่อายเด้เดี๋ยวฮักไปทุกคน
เออบ่ได้ฮักแบบเป็นแฟนเป็นหยังเด้ฮักเป็นอ้ายเป็นน้องแหม
เออเออเออ
คือถืออยู่ต้องโดนติ
เอาไปทายแม่ทายแม่ทายฮะแม่นบ
มานี่มาสิให้ให้คู่กันมา
่ เออเออเออเฮ้ย
เร็ว
พี่ชายให้เองเลย
โอ้ยถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เอามามาแล้วแล้ว
บ่ว่าถ่ายแคปชั่น
เออเราเขินแล้ว
หยอกซื้อๆเด้อพี่จุนเด้อ
พูดพูดพูดไป
พูดฮอดพูดแล้วเออ
นายหยอกซื้อๆเด้ออย่าเครียดใจเครียดแล้วเครียดด้วยยังหยอก
จ้าแต่ว่ายางหนีเลย
ป้าของเขาครบแปดนาทีแล้ว
มาไปไปไป
เขาก็ได้สองนาทีเนี่ยบัดที่นี่เอาก็ได้สองนาทีเนี่ยบัดที่นี่
เอาช่องมูดตอด
สาวแม่ไม่สาวเจ้าหน้าที่แล้ว
ช่องมูดตอดนี่ไหม
เสียงของเราไป
ไปไปละเด้อจ้าเด้อช่องเด้อรถหน้าไปละเด้อจ้าเด้อไปละจ้าไปละจ้า
ไปแล้วจ้า
จ้าไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
อ่าเดี๋ยวจะตามไปส่งเดี๋ยวจะตามไปส่งเดี๋ยวจังสิได้กลับมาเฮ็ดอันนี้แล้วสนามซองไฟเพิ่นแล้วพี่น้องจ้าว่า
คือแน่เก่งรุด
เอาแม่หน่อยพารุดแล้วปะเนี่ย
เพิ่งถอดเอาเมื่อกี้นี่แหม
พ่อมีอะไรอยู่บ่ลำโพงเขาสาดอยู่บ่
ของเธอไงของเธอมีแบบ
โอเคไปตรง
คนที่จะมีความสุขเถอะ
มีสองชุดเด้
สรุปแล้วสิไปนอนบ้านพี่ภูมิหรือสิไปหน้างานนี่
ไปต้องดูก่อนว่าพ่อเอกจะขับไหวไหมครับพ่อ ต้อง
แต่พ่อก็สิแวะเขานอนบ้านก่อน
ถ้าถ้าพ่อเอกไม่ไหวก็จะไปแวะ
แต่ว่านอนเหมือนเสายังไปก็ดีเลย
แมนอยู่หอเนาะมันจัง
จากนี้ไปก็สองร้อยพุ่นนี้
แมนอยู่วะมันจังบ่หักหอ
เสียก็สามร้อยพุ่นนี้สามร้อยสี่ร้อยเลยดิ
เจ้าไปฝากใครอ่ะ
ไม่ได้ฝากใคร
จริงเหรอ
จะกินไหมใช่ นี่หมดเลย
อืม
น้องกินน้ำ
ขอบคุณครับ
เร็วเร็วเร็วเก็บของเร็วๆรีบเก็บของเราจะได้รีบเดินทางกันต่อ
เป็นเด็กเกาหลีเนาะเพลงเกาหลีอ๋อมันเป็นเทนบอกเพลงเกาหลีเนี่ย
มันบ่แม่นว่าใส่ชุดอายุอาญาเด้มันบ่แม่นว่าใส่ชุดอายุอาญาเด้มันเป็นแนวนี้แม่
บอกโอ้ไม่จริงก็สิได้หูจักไว้ละสั
อันนี้ไปใส่เนี่ยอันนี้ไปใส่นี่
มันเป็นเทรนเกาหลี
หน่อย พี่ปุ๊บปั๊บ
จ้าจ้าแล้วพี่ปั๊บจัดแจงให้ค่ะ จ้าลูกพี่
เอออย่าให้อย่าให้ลูกพี่ได้จม
อ่าจ้าจ้าอ่าเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ
อย่าให้ลูกพี่ได้จม
โอเคเสียบเข้าไปก็ซาดได้เลยค่ะ
ต่อไปพ่อก็จะได้กลับไปเปลี่ยนสูตรนี้ก็แล้ววันเทนเกาหลีตัวใหญ่ๆเห็นวะ
เดี๋ยวอันนี้ออกมาจากไสนี่แม่หน่อยเอาไว้ไสนี่
เสียตัวน้อย
อันนี้แม่หน่อยเอาไว้ไสออกมาจากไส
เทรนเกาหลี
เอาเอาแม่เอาแม่ยะสวยยังล่ะ
แม่ตะกร้าเพิ่นเอาไว้ตรงไหนใช่จ้าไฟมาสว่างใช่จ้าตะกร้ายัง
แม่เร็วๆสิฝ่าไปนางงานสิเดี๋ยวลองคาราโอเกะ
โอ้ยคาราโอเกะพนะ
เพิ่นเพิ่นมีไหมส่วนตัวเออ
ไม่พูละสองตัวคุณนะก็พี่พุ่ม
โอ้ยอยากนางน้ำได้อยากไปฟังคาราโอเกะเด้
อันตะกร้าใดก็บ่เข้าใจว่าไม่ก็ดู
อันนี้แสดงว่าความงามนี่จุกกล้องนี่สิมันเป็นน้ำไฟเด่นเนาะ
งานบ่งามก็สร้างล่ะบ่สนใจล่ะโฟกัสแต่งานอย่างเดียว
ก็เอาไว้นั่นเลย มันสิขึ้นหลายคนเขาต้องจัดกันเพราะว่า
พอดีผู้ใดไปน้ำแน่ยังวางแต่
เอก
พี่ปั๊บก็จะไปด้วยเหรอพ่อเอกจะไปด้วย
อะไรเสร็จไปขี้ข้อแม่บ่
แม่รออยู่
อ๋อก็แม่นั่งของพ่อเอกคุณพูดนั่นนี่แล้วพากันร้องเพลงน้องกันสองคนพี่ปุ๊บปั๊บ
เอกเตยล่า
ค่ะ
เตยล่ามาลา
ก็นั่งนี่พี่พุ่มกับนั่งนี่พี่พุ่มหลังนี่หน่อยนึง
เออพี่พุ่มคือนางหลายเบาะแถผู้เดียว
อ้าว
หลายคนอยู่
อะไรนะ
ฮะพี่พุ่มผู้เดียวคือนางหลายเบาะ
พวกลาลาต้องพักผ่อนเพราะว่าลาเป็นศิลปิน
อ่า
แม่พักผ่อนร้องเพลง
ให้ได้พักผ่อนเด้อ
อยากร้องเพลง
อยากลองกับคือมานั่งข้างหน้าน้ำฉันเนี่ย
เออ
เอา
บอเอ็นนอนได้นี่
นี่
อันเด็กตะกร้าเอาขึ้นคาบตรงนั้น
จะให้พี่พุ่มได้ขึ้นเสียง
อย่างกับฉันบอ
เออ
เนี่ยพี่เหนียวเอาปลาส้มมาให้
เอาเอาอันนี้จัดขึ้นไปทั้งเทิงนั่นตะกร้าเอาขึ้นไว้ทั้งเทิงนั่น
ออกอีกขั้นหนึ่งครับพอดี
คอยว่าพี่นาออกรถพ่วงไป
เอาก็มูเถอะ
เออไปใส่ให้สแต็กยังไงเนาะฝนบ่ตกเลย
ต้องยานก็มูโพด
พ่อเอกก็สิไปไปบ่
แมน
เดี๋ยวตนเดี๋ยวตนจะพูดติดคนตา
เอกรัตนบุรีน่ะ
แมนจ้า
ก็จะไปด้วย เดี๋ยวตนจะพูดติดคนตา
ให้รับไปน้ำแน่แล้วแหงอัน นี่อยุพ่อเอกหัน
อันพอการใช้พอการใช้ไปซื้อเขาวกินเด้อ
จ้าจ้าจ้าน้อง ขอบคุณหลาย
จ้าเป็นห่วงแห้งแห้งแห้งยันถือเป้าน้ำอยู่ที่สร้างรถดับเพลิงมาสีขายอยู่
แนนจ้ะพูนพูนน้องกันแล้วเอาไปไปไปถ่ายรูปจะเข้าสาม
ไปซื้อลูกจ้า
ๆเอาขอบคุณกำลังใจครับพี่น้อง
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาส่งครับสุบสุบตากำลังสีออกเดินทางถ้ามีอะไรเข้าไปเก็บของตัวห้องบัดนี้นี่
ไปแล้วเมื่อไหร่
เอ้ไปแล้วมาทันแล้วอยู่บัดนี้เอาอันนี้น้องยังกันนี่
เนาะโอ้ย เขาสิงลาแล้ว
ไปใส่
ยังสิแวะไปขอนแก่นก่อน เอาของไปไว้ไม่
หัวมาบ้าน
ได้ก่อน
เริ่มมืดแล้วเก็บสิ่งเก็บของแล้ว
เหลี่ยมจ้า
โอ้
นี่ค่ะวันนี้แท้ค่ะวันนี้แท้ก็คือค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จแล้วพรุ่งนี้
ไปมีอะไรเข้าไปเก็บของเข้ามาที่นี่
ไปแล้วแล้ว
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รถขอยุแกได้แล้วบัดที่นี่ตายตายกูตาย เมียนสิ่งเมียนของแล้วพี่น้องเตรียมตัวเดินทางแล้วบัดที่นี่เราจะมุ่งหน้าสู่ จังหวัดร้อยเอ็ดคืนนี้ ส่องมันเงียจริงก่อนเงียจริงไปหอดใส่แล้ว
ผู้ใด
อ่ะคลิปนี้ไว้สมีสักก้อนพี่น้องครับพอกันไหมคลิปหน้าครับคลิปนี้ซ้ำบายดีพี่น้อง